เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมนะครับผมพบกับผม Bggaro รีวิวนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ sofabed นะครับหรือก็คือโซฟาปรับนอนได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแบบที่เป็นสีดำนะครับเป็นตัวโซฟาที่คุณสามารถดึงออกมาเป็นทำได้นะครับเป็น all in one เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของด้วยนะครับรุ่นที่ผมสั่งมาตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นแบบสามที่นั่งนะครับความกว้างนะครับระหว่างที่เท้าแขนนะครับทั้งสองด้านอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับมีความสูงที่เก้าสิบเซนนะครับเดี๋ยวที่เก้าสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ดูกันอีกทีนะครับระหว่างนี้นะครับผมก็ต้องมาประกอบนะครับ ซึ่งน้ำหนักนะครับก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับตอนที่ขนส่งมาถึงนะครับก็ต้องยกกันสองคนนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาเบื้องต้นนะครับก็คือคีมกับไขควงนะครับเอาไว้ขันนะครับ โอเค ว่าแล้วก็เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกันครับผม นะ ก่อนที่จะมาลงมือประกอบนะครับผมก็จะต้องประกอบคนเดียวนะครับ โอเคมาแกะกันเลยฮะ นะครับผม ตัวกล่องนะครับจะเขียนเป็นภาษาไทยนะครับผมมีข้างบนนะครับเขียนบอกว่าให้ตรวจสอบสินค้าก่อนเซ็นรับนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ สภาพนี้นะครับเราก็แกะยาก แกะเช็คยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันมีค่อนข้างที่จะหลายชิ้นนะครับผม แล้วก็ตอนที่รับของเนี่ยฝนตกด้วยนะฮะ โอเค นะครับเข้าใจว่าเป็นสินค้าสั่งจากจีนนะครับผมแล้วก็ขนมาไทยนะ ข้างๆนะครับก็มีสติกเกอร์นะครับเขียนว่า จากการตรวจสอบนะครับได้สินค้ายังไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นภาษาจีนด้วยนะ โอเค ขณะนี้นะครับผมเป็นเวลาสามทุ่มยี่สิบนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ผมเนี่ย จะประกอบเสร็จประมาณไหนนะ โอเคนะฮะ ตอนนี้สามทุ่มสิบแปดนะครับ ผมคงเริ่มได้เริ่มประกอบจริงๆตอนสามทุ่มครึ่งนะฮะ คุณผู้ชมก็มาลองดูกันครับ ว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพนักพิงนะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับตรงนี้ อันนี้ชิ้นนี้นะฮะเป็นพนักพิงนะฮะก็เป็นเหล็กนะฮะ เขาหุ้มไว้แบบนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นนะครับ ก็จะมี ลักษณะเหมือนพ่นสีนะฮะ แล้วก็มีฝุ่นนะฮะโอเคมีฝุ่นเกาะนะครับ น่าจะเป็นของที่วาง ทิ้งไว้ในโกดังนะครับ เดี๋ยวผมจะ วาง ห่างๆก่อน โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของหมอนหนุนนะ หมอนหนุนก็มีฝุ่นนะครับผม ด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของน็อตนะครับ สกรูนะครับ แล้วก็ยางรอง กันลื่นนะครับ แล้วก็มีประแจให้ด้วยนะ อุปกรณ์ในการขันน็อตครบเลย ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะข้างในหมอนเป็นอย่างนี้นะ ชิ้นส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ดูเหมือนจะเบา นะครับ โอเคเอาหมอนออกมาก่อน ผมก็จะตรวจสอบข้างในหมอนนะครับ ว่ามีชิ้นส่วนอะไรอยู่ไหม ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มี อะไรอยู่ข้างในนะ เอาไปวางหาที่วางก่อน โอเค โอ้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้เป็นส่วนของการรองเตียงนะ นะครับมีจะเป็นแบบนี้ด้วย โอเคผมต้องเคลียร์แต่ละชิ้นออกมาก่อนนะ ก็ อันนี้เป็นที่พนักแขนนะครับ ที่พนักแขนนะครับผม มีอยู่สองอันนะครับ ผ้าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นผ้าที่เอาไว้พันตรง ที่เท้าแขนนั่นเองนะครับผม โอเค ตรงนี้เบานะครับก็จะเป็นฟองน้ำนะครับที่เป็นส่วนของเตียงนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป เราจามนะ แมวถึงกับจามเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะฮะ ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะฮะ ไม่แน่ใจเป็นส่วนไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่คาดว่าหนักที่สุดนะครับ คือเราต้องเอาโซฟาออกมาวางนั่นเอง แผ่นไม้อัดนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้แตกนะ เราก็ไม่ได้ยกแรงนะครับแต่ว่ามี รอยร้าวนะครับผม ก็อาจจะเกิดจาก การขนส่งนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่รับได้นะครับเพราะว่าแผ่นแบบนี้เราก็สามารถที่จะหาอะไหล่ได้นั่นเอง นะฮะเห็นไหม โอเค นี่มาดูในส่วนตรงนี้นะ โอ้ ใหญ่เอาเรื่อง เป็นชิ้นส่วนที่หนักที่สุดนะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ต่อจากนี้นะผมก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด Time Lapse นะครับ ก็คือ จะประกอบแบบรวดเร็วนะครับ เพื่อให้คลิปกระชับขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมนะฮะก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า sofa bed นะครับ หรือโซฟาที่สามารถ แปลงร่างนะครับเป็นเตียงได้นั่นเองนะครับ ความกว้างความใหญ่นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ นะครับ ผมยังไม่ได้ประกอบเสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ายังเหลือยังต้องมัดนะครับ มัดเตียงเข้ากับตัวโครงอีกนะครับ หลังจากที่ลองสัมผัสดูลองนอนลอง คุกเข่าเดินลองเหยียบดูนะครับ ก็ฟองน้ำหนาทีเดียวนะครับ ไม่ยุบ เท่าไหร่นะครับ คือ ไม่สัมผัสโครงนะครับ ผมเอาหัวเข่าชนนะครับ ก็ไม่รู้สึกว่าหัวเข่าจะไปบาดกับโครงเหล็กแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ นะครับ หมอนที่เขาให้มานะครับ ถึงแม้จะว่าเป็นเตียงอ่าเป็นโซฟาแบบนั่งสามคน ผมก็นึกว่าจะได้มาสามนะครับ แต่ไม่ใช่นะ ได้หมอนมาสองใบเหมือนเดิมนะครับ เป็นหมอนที่มีลายด้านหนึ่งนะครับ ผมก็โอเคดี นะครับ นะ เห็นไหมครับอ๋อสบาย ถือว่านุ่มสบายนะครับผม อันนี้นะครับ ตั้งใจเอามาติดบนรถตู้นะครับ พอผมบอกว่า ต้องการโซฟานะครับ เอามาติดบนรถตู้นะครับ เอาไว้เป็นรถตู้นอนนะครับ เวลาท่องเที่ยวนะฮะ โอเคเลยนะครับ ก็คือนอนไปขาก็ยังไม่พ้นเตียงนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนนะครับ ก็ถ้านอน นะครับ ลองนอนให้ดูนะ ก็โอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม ขาไม่สุดนะฮะ โอเค นะฮะ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เขามีคู่มือการประกอบให้นะครับ ถึงแม้จะ อ่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วใช้น็อตแค่หกตัวนะครับ ตัวยาวสองนะครับ แล้วก็ตัวสั้นสี่นะครับ อย่างที่ได้เห็นในคลิปแบบเร็วๆนะครับ ก็คือ เราจะต้องตั้งนะครับ ตัวแขนนะครับ แขนทั้งสองข้างนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำคนเดียวอาจจะยากนิดหน่อยนะครับ เป็นไปได้ใช้สองคนนะครับ จะเร็วกว่านะครับ แล้วก็เอาตัวเนี่ยตัวพิงนะครับมาเสียบนะครับ เขาออกแบบมาให้เสียบเลย นะครับ เพื่อยึดเอาไว้ จากนั้นก็เอาแกนที่เป็นโครงเหล็กยาวๆนะครับ ตรงนี้ ตัวที่ขันน็อตมีเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ น่าจะเกิดจากเพราะว่าเดินทางไกลนะครับ ก็ต้องใช้คีมล็อกนะครับ มาช่วยจับยึดเพื่อให้มันตรงนะครับ ไม่งั้นเราจะขันยากมากๆนะครับ พอใช้คีมช่วยจับล็อกนะครับ สำหรับคีมล็อกนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ล็อกไว้เลยนะครับ ไขควงแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเตรียมเลยนะครับ เขามีมาให้นะครับ ก็จะเป็น อ่าประแจหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นตัว ตัวขันนะครับ มีสองตัว นะครับ ตัวหนึ่งก็ยึดไว้ ตัวหนึ่งก็ขันนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเขาใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ ถ้าทำคนเดียวนะ โอเคนะครับ สรุปออกมาก็ประมาณนี้สำหรับงานประกอบนะครับ หลังจากที่ดูพวกตัวผ้าข้างๆนะครับ ก็เขามีการใช้ เครื่องยิงเครื่องหมุนไขควงครับ ใช้สว่านหมุนไขควงนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็คือสังเกตว่าน็อตหัวน็อตเบี้ยว นะครับ ดังนั้นเวลาเราจะถอด อาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็โอเคนะครับ นะครับ ตัวนี้ซื้อมาไม่ผิดหวังนะครับ ใช้ในบ้านก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไป modify นะครับ ติดรถตู้ดูนะครับ แล้วก็ จะมีคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ว่าถ้าติดรถตู้แล้ว ถ้าเอาไปติด รถตู้แล้วจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คงต้อง เสร็จสิ้นภารกิจเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเตียงนะครับ ที่ผมไม่ได้ล็อก ยังไม่ได้ยึดติดไว้กับตัวโครงนะครับ เพราะว่าบ้านผมมีแมวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มีแมวชื่อเปอร์โยมอนนะครับ เป็นแมววิเชียรมาศสีทองนะครับ ผมก็ ต้องเอาเก็บนะครับ พับเก็บไว้ก่อนนะครับ ซ่อนแมวไว้ไม่งั้น เดี๋ยวมาฝนเล็บนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรมารีวิวก็พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอตัว ไปนอนหลับก่อนนะฮะ นอนกอดแมว นะครับ สบายครับผม เออ